สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาไทยนะคะ If you're learning Thai, whether you are a beginner or improving your listening skills, this video is for you. Let's learn Thai with a warm story and positive encouragement together. สวัสดีค่ะ ฉันชื่อน้ำค่ะ ฉันเป็นคุณครู ฉันสอนอยู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ฉันสอนวิชาภาษาไทย และฉันสอนวิชาคณิตศาสตร์ด้วย ฉันเป็นครูมาหลายปีแล้ว พูดตรงๆเลยนะคะ การเป็นครูไม่ใช่งานที่ง่าย แต่เป็นงานที่มีความหมายมาก ทุกเช้า ฉันชอบตื่นแต่เช้า ฉันเตรียมตัวไปโรงเรียน บางวันก็รู้สึกเหนื่อย แต่พอคิดถึงนักเรียน ฉันก็ยิ้มได้ เมื่อไปถึงโรงเรียน ฉันทักทายนักเรียน เด็กๆทักกลับ บางคนยิ้ม บางคนไหว้ แค่นี้ก็ทำให้ฉันรู้สึกดีแล้วค่ะ ในห้องเรียน ฉันสอนหนังสือ ฉันพยายามพูดช้าๆ และอธิบายง่ายๆ เพราะฉันรู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจทันที บางครั้ง นักเรียนไม่เข้าใจบทเรียน บางคนไม่กล้าที่จะถาม บางคนอายที่จะถาม ตอนนั้น ฉันจะบอกกับนักเรียนเสมอว่า ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆเรียนก็ได้ ถามครูได้เลย เพราะฉันคิดว่า การเรียน ไม่ใช่การแข่งขัน แต่เป็นการเดินไปข้างหน้า ทีละก้าว มีวันหนึ่ง นักเรียนคนหนึ่ง อ่านหนังสือได้เป็นครั้งแรก เขามองหน้าฉัน แล้วยิ้ม แล้วพูดว่า ครูครับ ผมอ่านได้แล้ว พูดแค่นี้เองนะคะ แต่สำหรับฉัน มันเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจมาก ตอนนั้นฉันคิดว่า นี่แหละ คือเหตุผล ที่ฉันเลือกเป็นครู การเป็นครู ไม่ใช่แค่สอนหนังสือ แต่คือการให้กำลังใจ และเชื่อในตัวนักเรียน จริงๆ แล้ว การเรียนภาษาไทยของคุณก็เหมือนกันเลยค่ะ ถ้าคุณฟังวิดีโอนี้แล้ว รู้สึกว่าง่าย ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นั่นแปลว่า คุณกำลังเข้าใจมากขึ้น แต่ถ้าบางครั้งคุณฟังแล้วไม่เข้าใจทั้งหมด ก็ไม่เป็นไรเลย ภาษาทุกภาษาต้องใช้เวลา ตอนแรก ทุกอย่างอาจดูยาก แต่วันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว อย่ารีบ อย่ากดดันตัวเอง เรียนช้าๆ แต่เรียนต่อเนื่อง ดีกว่าเรียนเร็วแล้วหยุดไปกลางทาง จำไว้นะคะ ทุกคนเรียนได้ แค่ใช้เวลาไม่เท่ากัน ถ้าวันนี้คุณยังไม่เก่ง ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่เก่ง มันแปลว่าคุณกำลังเรียนอยู่ ก่อนจบวิดีโอนี้ฉันอยากถามคุณสักนิดนะคะ วันนี้คุณเข้าใจภาษาไทยมากกว่าวันแรกไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ขอให้คุณภูมิใจในตัวเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจฟังจนจบ
Thai gets easier when you're not learning alone. See you in the next video.